แดงแป๊ดเลยครับตัวสวยแล้วครับกินมันหมูหมักครับสวยแล้วครับตัวนี้ มาแล้วครับ คู่เลยครับตัวนี้ครับ สวยงามครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมในช่องของแป๊กพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมเดินทางออกมาตกปลาคลองธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับผม คลองนี้ก็จะเป็นคลองเปรมประชากรนะครับผม ก็เป็นการมาครั้งที่สองผมนะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วผมก็ลงที่ประตูน้ำบางปะอินนะครับแต่มาวันนี้เปลี่ยนจุดลงครับ มาลงหลังสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เวลาเก้าโมงครึ่งพอดีนะครับเป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผม ก็ไปตามลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้จะมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับไปครับผม มาแล้วครับผม แต้มแรกครับผม นะครับผม สวยๆครับตัวนี้ สี่นิ้วหน่อยๆครับ มาแล้วครับผม คันนั้นมีอาการนะครับเมื่อกี้นี้ มาแล้วครับ กินมันหมูหมักนะครับตัวนี้ มาแล้วครับผม แพ็คคู่เลยครับตัวนี้ครับ สวยงามครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งครับผม ปลาก็ถือว่ากินอยู่นะครับผมก็ไปตามลุ้นกันต่อครับ มาแล้วครับผมตะเพียนครับผมใสสวยอยู่ครับ เมื่อกี้วัดสองคันไม่อยู่ครับผมหลุดครับผมเสียดายมากเลยครับ มาแล้วครับผม มีไซส์หน่อยนะครับ ห้านิ้วครับผม มีไซส์หน่อยๆครับผมกินมันหมูหมักครับ คันเหลืองเล็ดก็กินนะครับเมื่อกี้แต่วัดไม่ติดนะครับ สวยแล้วครับตัวนี้ก็สี่นิ้วหน่อยๆนะครับเกือบห้านิ้วนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเช้านะ มาแล้วครับผม กินเม็ดโฟมครับตัวนี้ มาแล้วครับผมตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับ ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ กินมันหมูหมักนะครับ ไปครับผม มาแล้วครับผมกินเงียบเลยครับตัวนี้ สามนิ้วหน่อยๆครับผม มาแล้วครับผมกินเม็ดโฟมครับตัวนี้ สี่นิ้วหน่อยๆเกือบห้านิ้วครับ มาแล้วครับผม ตัวนี้แดงแป๊ดเลยครับตัวสวยแล้วครับกินมันหมูหมักครับจะหลุดแล้วครับ สวยแล้วครับ ตะเพียนครับผมกินมันหมูหมักครับ ได้ครับตัวนี้ไม่อยู่ ตะเพียนครับผมกินเม็ดโฟมครับ ไซส์ดีครับผมสามนิ้วหน่อยๆ เมื่อกี้นี่คันเล็กคันนั้นก็กินครับแต่ไม่อยู่ครับวัดวัดไม่ติดนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วครับผม สามนิ้วหน่อยๆครับ มาแล้วครับผมสองนิ้วหน่อยๆครับ มาแล้วครับผมกินมันหมูหมักครับ มาแล้วครับผม ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งพอดีนะครับผม ก็ปลาก็ถือว่ากินเรื่อยๆอยู่ครับ มันหมูหมักครับผมครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีนะครับผม ผมก็จะเริ่มทยอยเก็บเบ็ดนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าเย็นนี้ต้องทำงานนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานปลารวมด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มนะครับผมไปตามลุ้นกันอีกหน่อยครับผม ไปครับ มาแล้วครับผม ส่งท้ายครับผม สองนิ้วหน่อยๆครับ ไปครับ ผมก็จะเก็บเบ็ดเลยนะครับ ค่อยไปสรุปผลงานปลารวมครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับไป ครับสรุปผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับผม ก็ ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับ ก็มีไซส์สวยๆมาอยู่ สองสามแต้มนะครับปลานิลครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปตกปลาคลองเปรมของเราก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับปลาก็กินช่วงเช้านะครับผมบ่ายมาก็เงียบๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงสี่สิบนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับปลาที่ได้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาที่ไหนหรือไปหาปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ